ซัน วันนี้เป็นวันเปิดภาคเรียนของลูกนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาลูกเข้าเรียนเอง แล้วผมเนี่ยก็จะไปสอนหนังสือเด็กเขาด้วย คุณอยู่บ้านน่ะฝากคุณดูแลบ้านแล้วก็ดูแลพี่ป่านเขาด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวผมกลับบ้านครับพี่ปันฝากพี่ปันนะดูแลเมียผมด้วยนะ
โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเลยนะเดี๋ยวฉันเนี่ยดูแลเมียเอง
ครับ
พี่น็อต พี่วางใจได้เลยค่ะ ฉันว่าพี่พาพิมพ์ไปเข้าเรียนเถอะ
โอเคจ้ะ งั้นพี่ไปก่อนนะ ไปพิมพ์ไปเรียนหนังสือกัน
นี่ซัน
พี่ปาน พี่ทำอะไรคะ พี่ต้องดูแลฉันไม่ใช่หรอ
ก็ไอ้น้องมันบอกให้พี่ดูแลเธอพี่ก็ดูแลอยู่นี่ไง นี่ใส่ชุดอะไรเนี่ยเกะกะตายอ่ะ
งั้นถอดเลยไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันแต่พี่ว่าถอดที่บ้านไหม
ไปค่ะ
พ่อ พ่อดูสิ พิมพ์วาดรูปสวยไหม
แม่กับลุงปัน เป็นชู้กัน พิมพ์นี่มาอะไรกันเนี่ยฮะ นี่มาอะไร
อะไรอะ พิมพ์ ลูกวาดรูปอะไรเหรอคะ แม่ขอดูหน่อย
ไม่ได้วาดอะไรค่ะแม่
หรอ ทำไมถึงบอกว่าไม่ได้วาดอะไรล่ะ
ไหนลุงขอดูหน่อย
เออไม่ได้
ช่างมันเถอะค่ะ พี่น็อต พี่ช่วยเซ็นเอกสารให้หน่อยสิคะ มันเป็นบิลค่าน้ำค่าไฟอะค่ะ
อ๋อได้จ้ะเดี๋ยวพี่เซ็นให้เลยนะ พิมพ์ นี่ลูกทำอะไรอ่ะทำไมลูกถึงมีกิริยามารยาทแบบนี้ พ่อไม่เคยสั่งสอนให้ลูกเป็นคนแบบนี้นะ
พิมพ์ไม่ได้ทำอะไรนี่
ยังบอกว่าไม่ทำอะไรอีกเหรอ มานี่เลยเดี๋ยวพ่อจะไปสั่งสอนเราไปอบรมเรา
พี่น็อต ก่อนพี่จะไปเนี่ย พี่ช่วยเซ็นเอกสารให้หน่อยสิคะ เดี๋ยวเขาจะมาเก็บแล้วอะ
ซันไอ้บิลค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเดี๋ยวพี่เข้าไปจ่ายทีหลังก็ได้ตอนเนี้ยเรื่องที่สำคัญนะพี่ขอไปอบรมนิสัยลูกก่อนได้ไหม มานี่เลยพิมพ์ พิมพ์ ทำไมลูกถึงทำนิสัยแบบนี้นี่มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
พิมไม่ได้ทำอะไรนี่ คนที่บ้านอ่ะไม่มีใครเขาซื่อสัตย์กับพ่อเลย
พิมพ์ ทำไมลูกถึงพูดแบบนี้พ่อไม่เคยสอนให้เราพูดแบบนี้นะ อีกอย่างไอ้เรื่องเมื่อกี้เนี่ย ที่ลูกเขียนลงในสมุดอะ ว่าลุงกับแม่ของหนูเนี่ยเป็นชู้กัน พ่อไม่เคยสอนให้ลูกอะเป็นคนโกหกเลยนะ
พิมพ์พูดจริงนี่พิมพ์เห็นแม่กับลุงป่านเขากอดเขาจูบกันอะ
พิมพ์ พ่อทนไม่ไหวกับลูกนะ พี่ชายของพ่อกับแม่ของลูกเนี่ย เขาจะทำแบบนั้นทำไมถ้าลูกยังพูดแบบนี้แล้วก็พ่อบอกนะว่าพ่อเนี่ยจะงดค่าขนมเราเข้าใจไหม
พอแล้วล่ะค่ะ พี่น็อตเรากลับบ้านกันเถอะ
จ้ะ กลับบ้านกันเถอะ
พี่น็อต ดูนี่สิคะ ต่อไปนี้เราจะมีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะ
ซัน นี่ซันพูดจริงใช่ไหมอ่ะ พี่ดีใจที่สุดเลยซันพิมพ์พิมพ์ดูนี่สิลูกต่อไปเนี่ยลูกจะมีน้องเข้ามาอีกหนึ่งคนแล้วนะ
น็อตดีใจด้วยนะเว้ย
ครับพี่บานขอบคุณมากเลยครับพี่ ซัน พี่ว่าพี่คงต้องหางานเพิ่มเพื่อที่จะเอาเงินน่ะมาดูแลครอบครัวแล้วล่ะซัน
พี่น็อต ครอบครัวของเราเนี่ยต้องอบอุ่นมากๆแน่เลยค่ะ
จ้ะงั้นเอ่อพี่ว่าพี่ไปซื้อของเพื่อว่าเตรียมมาต้อนรับลูกคนใหม่ดีกว่านะ
เอ๊ะ มองทำไม ขึ้นไปทำการบ้านข้างบนไป
นี่ไอ้น็อตนี่มันโง่จริงๆนะแค่นี้ก็ไม่รู้ว่าเด็กในท้องที่กำลังจะเกิดมาเนี่ยไม่ใช่ลูกของมัน
มันจะไปรู้ได้ยังไงคะ เดือนนึงเนี่ยมันทำการบ้านแค่ครั้งเดียว มันคงคิดว่ามันมีน้ำยามากเลยล่ะค่ะ
แล้วสันว่าพี่เก่งไหมพี่ทำแค่ไม่กี่ครั้งเนี่ยก็ตีมาตั้งคนหนึ่งอะนะ
เก่งสิคะ พี่เนี่ยแข็งแรงจะตาย
งั้นพี่ว่าเราเข้าไปในห้องไหม
ไปค่ะ
พ่อ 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 พ่อมาดูนี่ก่อน
ดูอะไรพิมพ์ตอนนี้พ่อรีบอยู่นะ
พ่อมาเร็ว เร็วพ่อ
นี่พวกแกทำอะไรกันเนี่ยฮะ พี่ปั่น นี่มาอะไรกันนะ ผมบอกให้พี่อ่ะดูแลเมียผม ทำไมพี่ถึงหลับนอนหรือว่ามีอะไรกับเมียผมอะฮะ
น็อตมันไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะไอ้น็อต
ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดน่ะเหรอพี่ หลักฐานเห็นอยู่ตามตาทำไมพี่ยังกล้าโกหกผมวะ อ๋อ รู้แล้วไอ้ลูกในท้องเนี่ยเป็นลูกที่เกิดมาจากพี่แล้วก็สันมันใช่ไหม
พี่น็อตมันไม่ใช่แบบนั้นนะคือว่า พี่ป่านเขาขืนใจฉันน่ะ
ขืนใจงั้นเหรอ ซัน เธอเลิกโกหกฉันสักทีเถอะ ฉันว่าพี่ปัดไม่ได้ขืนใจเธอหรอกแต่เป็นเธอมากกว่าที่สมยอมให้เขาขืนใจอ่ะเพราะเธอเป็นผู้หญิงสำซอนผู้หญิงหลายใจ ต่อไปนี้เราหย่ากันเถอะซัน ส่วนพี่ปัด ฉันไม่อยากเห็นหน้าพวกแกสองคนอีกแล้วอ่ะ ออกไปเลยนะ ฉันบอกเลย ว่าฉันเนี่ยจะไม่อภัยพวกแกทั้งสองคน เพราะว่าฉันเนี่ยจะฟ้องร้องพวกแกให้หมดเลยออกไป พิมพ์
เดี๋ยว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 ซันเมื่อกี้เธอว่าไงนะเธอบอกว่าพี่ขืนใจเธองั้นเหรอฮะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ปันคือว่าฉันก็ต้องเอาตัวรอดอ่ะพี่ปัน
โอ้ยเธอที่แบบ ไม่ต้องมายุ่งกับพี่อีกนะจะไปไหนก็ไปเลย
พี่ปันพี่ปันแล้วแล้วลูกในท้องอะพี่ปันจะทำยังไงเนี่ยโอ๊ยทำไมดีเนี่ย โอ๊ย